พบกับแจ็คทูเดย์วันนี้นะครับ วันนี้แจ็คจะพามาชมเจ้า Peugeot รุ่น สามศูนย์ศูนย์แปด นะครับ เป็น SUV ห้า ที่นั่งแบรนด์ฝรั่งเศสที่ราคาเพียงล้านกลางเท่านั้น สามารถจับต้องได้ง่ายแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายครับ มาพร้อมดีไซน์ที่สวยงามมากๆ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ไปเลย เรามาเริ่มที่จุดแรกครับ เริ่มจากด้านหน้าของ Peugeot รุ่น สามศูนย์ศูนย์แปด นะครับ ตัว Peugeot สามศูนย์ศูนย์แปด นะครับ เริ่มที่ตัวกระจังด้านหน้าเลย ตัวนี้จะเป็น frameless grille นะครับทำให้ตัวหน้าเนี่ยมันไร้กรอบทำให้หน้าของ Peugeot รุ่น สามศูนย์ศูนย์แปด เนี่ยดูมีมิติ แล้วก็ทำให้ดูมีสไตล์ที่ไม่เหมือนใครนะครับ มาพร้อมกับโลโก้สิงห์เขย่งครับ โลโก้สิงโตเลย แล้วก็ด้านบนเนี่ยสำหรับรุ่นที่ facelift แล้วนะครับ รุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะมีในเรื่องของโลโก้ เขียนคำว่า สามศูนย์ศูนย์แปด เข้ามานะครับ เป็นชื่อรุ่นนะครับ มาแปะอยู่ด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายรถนะครับ ถัดมาเนี่ยครับ ตัวเนี้ยจะเปลี่ยนดีไซน์ไฟหน้าใหม่ทั้งหมดเลย ไฟหน้าด้านหน้าเนี่ยจะเป็นไฟแบบ Full แอล อี ดี เป็นไฟแบบ Foggy Mode ตัวเนี้ยจะให้ความสว่างที่สว่างมากๆ แล้วก็ตัวเนี้ยมีไฟตัดหมอกในตัวด้วย มาพร้อมกับเขี้ยวสิงโตที่เป็นไฟ Daytime Running Light นะครับ ตัวนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของ Peugeot เลยว่า ถ้าตอนคืนถ้าคุณเห็นไฟแบบนี้นะครับ ที่เป็นเขี้ยวสิงโตก็จะเป็นแบรนด์ Peugeot นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็มีความแตกต่างไม่เหมือนใครอยู่แล้วสำหรับรุ่น สามศูนย์แปด ที่ขายดีมากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหน้า นะครับ ที่จบไป ต่อมานะครับ ในส่วนของด้านล้อรถ ล้อตัวนี้จะมาในขนาดที่ สิบแปด นิ้วนะครับ เป็นแม็กลาย ห้า ก้านแบบลาย two-tone เป็น two-tone นะครับ ตัวนี้แล้วก็มาพร้อมกับยาง Continental นะครับ ยาง Continental ตัวนี้นะครับ ก็ให้มาติดรถมาเลย เป็นสเปคอยู่ที่ สองสองห้าทับห้าห้า อาร์ นะครับ แม็กก็เป็นขอบ สิบแปด ที่บอกไปแบบเมื่อกี้นะครับ ในส่วนของตัวนี้จะให้มาพร้อมรัดกับช่วงล่าง แล้วก็ตัวรถให้มีการขับเคลื่อนที่ดีอยู่แล้วนะครับ ต่อมาในส่วนของด้านข้างจะมีดีไซน์คิ้วโครเมียมครับ จากด้านหน้าเนี่ยยิงตรงไปถึงด้านหลังรถเลย จะเป็นการดีไซน์ที่ต่อมานะครับ ในส่วนของด้านข้างตรงกระจกก็จะมีการทำเป็นโครเมียม มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะครับ อยู่ที่ข้างกระจกนี้เลย จะเป็นไฟเลี้ยวขึ้นมาในตอนคืนจะให้ความโดดเด่น แล้วก็ช่วยในเรื่องของด้านความปลอดภัยของการขับขี่ด้วยนะครับในส่วนของตัวมือจับประตูนะครับ ของ Peugeot รุ่น สามศูนย์ศูนย์แปด นี้ก็จะเป็นมือจับแบบโครเมียมทั้งสี่บานเลย ในส่วนของบานหน้าคนขับกับบานหน้าข้างคนขับนะครับ ก็จะเป็น keyless ทั้งสองบาน สามารถกดล็อกหรือกดปลดล็อกจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เลย ในส่วนของ rack หลังคานะครับ ตัวนี้ก็จะมีมาให้เลย ลูกค้าสามารถนำไปติดตั้งตัวที่เสริมในการขนของหรือขนจักรยานนะครับสำหรับท่านที่มี activity ในการสปอร์ตหรือว่าในการออกกำลังกายแบบอื่นๆนะครับ สามารถ adapt ใช้ได้เลย เพราะ rack ตัวนี้จะแข็งแรงมากๆครับ ติดรถมาเลย ส่วนของหลังคาด้านบนนะครับ ตัว Peugeot รุ่น สามศูนย์แปด เนี้ยมาพร้อมกับ glass roof เต็มบานนะครับ เป็นซันรูฟเต็มบานเลย ซึ่งตัวนี้จะเปิดได้ตอนหน้า แต่ว่าเป็น glass roof เต็มบานที่ให้ความโปร่งในห้องโดยสาร เดี๋ยวเราจะพาไปดูในห้องโดยสารอีกทีหนึ่ง อันนี้จะเป็นด้านนอกของ ซันรูฟของรุ่น สามศูนย์แปด นะครับ ในส่วนของไฟท้ายนะครับ ด้านท้ายของ Peugeot รุ่น สามศูนย์แปด ตัวนี้มาพร้อมไฟแบบใหม่ใช้ได้กว่าเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ Full แอล อี ดี แล้ว ตัวนี้เป็นไฟแบบ Lion Crown ตัวนี้จะเป็นไฟกรงเล็บสิงโต ดีไซน์มาได้โฉบเฉี่ยวนะครับ จะสังเกตได้ว่าจะเป็นสามเส้นอย่างนี้เลย เหมือนกรงเล็บสิงโต ในส่วนของไฟท้ายของ Peugeot ครับ ในไฟเลี้ยว ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ sequential ซึ่งเป็นไฟเส้นวิ่งครับ วิ่งตรงเลย ตัวนี้ก็จะได้อารมณ์ที่สปอร์ตดุดันมากขึ้น โคมเนี่ยมาพร้อมกับการรมดำมาให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ daytime ที่ติดทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยนะครับ ด้านหลังตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของกันชนตัวนี้ติดมาให้ ตัว bumper ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกันชนด้านหลังก่อนที่เวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ย เราจะไม่ได้โดนชนเข้าไปที่ตูดรถเลยนะครับ มันจะมีตัว bumper ตัวนี้รับแรงกระแทกมาก่อน ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นตัวครอบท่อทั้งสองข้างนะครับ ครอบท่อไอเสีย แต่ว่าท่อจริงอะครับจะออกแค่ท่อเดียว แล้วก็ด้านหลังเนี่ยยังมีเซ็นเซอร์ ในส่วนของเซ็นเซอร์เนี่ยหกจุด รวมกับด้านหน้าเนี่ยเป็น สิบสอง จุดรอบคัน ซึ่งแน่นอนว่าใช้งานได้อย่างปลอดภัยแน่นอนในฟังก์ชันของตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ มาพร้อมกับตัวกล้องหลังที่ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องหลังแล้วก็จะมีการ render ภาพ Bird Eye View กล้องมุมสูงมาให้ด้วย ส่วนของด้านหลังก็ยังมีโลโก้สิงห์เขย่งเหมือนเดิม เขียนว่า Peugeot อยู่ด้านหลังนี้ แล้วก็มีในส่วนของอ่าชื่อรุ่น ชื่อรุ่นจะเป็นรุ่น สามศูนย์แปด เนาะที่ด้านหน้าก็มีแล้วก็มีที่ด้านหลังด้วย อันนี้ก็จะเป็นส่วนในของด้านหลังที่เพิ่มความดุดันมาจากรุ่นก่อน แล้วก็มีการ facelift ใหม่ อันนี้จะเป็นรุ่น สามศูนย์แปด ครับ ต่อกันที่ห้องโดยสารด้านในของ Peugeot รุ่น สามศูนย์แปด นะครับ ในส่วนของด้านข้างประตูก่อนเลย ตัวนี้จะมีการบุผ้า nano fabric มาเพื่อกันน้ำกันฝุ่นอย่างดี แล้วก็มีตอบรับกับไฟ ambient light ได้ดีนะครับ ตอนขับขี่ก็จะได้ feeling ตอนคืนอีกแบบหนึ่ง ในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าตัวนี้จะมีการบุนิ่มมากันน้ำกันฝุ่นเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นผ้า nano fabric เหมือนกับตัวด้านข้างประตูตรงฝั่งข้างคนขับ แล้วก็ฝั่งคนขับเลยทั้งสองฝั่งจะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะมี ambient light รอบคัน แล้วก็ส่วนของจอกลางนะครับ จะเห็นได้ว่ามีการเอียงข้างนิดนึงเพื่อหันหาคนขับ เพื่อให้ง่ายต่อการขับขี่ แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้คนขับด้วยไม่ต้องละสายตาในการใช้ ฟังก์ชันต่างๆที่หน้าจอนะครับ ในเวลาขับขี่เน็ต Peugeot เขาใส่ใจในการออกแบบมา ในส่วนของหน้าจอเนี้ยเป็น touch screen สิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอกลางที่ควบคุมการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกแอร์หรือระบบการตั้งค่าตัวรถ Navigation นะครับ หรือฟังเพลงต่างๆ Apple CarPlay Android Auto ตัวแอร์ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ แยกสองฝั่งนะครับ แยกอุณหภูมิกัน สามารถ ปรับอุณหภูมิซ้ายขวาเนี่ยแยกกันได้เลย แล้วก็ปรับแรงลมทุกอย่างได้หมดเลยนะครับ ในส่วนของ detail ในการปรับฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปแยกสั้นๆให้ลูกค้านะครับ ว่า Peugeot รุ่นนี้มันสามารถปรับฟังก์ชันอะไรบ้าง เปิดปิดอะไรได้บ้างเนี่ยเดี๋ยวจะไปทำคลิปแยกย่อยให้อีกทีหนึ่งนะครับผม ในส่วนของดีไซน์ตรงด้านถัดมาที่ถัดมาจากตัวหน้าจอกลาง ตัวนี้จะเป็นเรียกว่า piano key นะครับ ในส่วนของ piano key ตัวนี้นะครับเขาตั้งใจดีไซน์ออกแบบมาให้เหมือนกับห้องคนขับนักบินเลย จะสังเกตเห็นได้ว่าตัวนี้จะเป็นการกดลงทั้งหมดเลย เพราะว่าอันนี้ง่ายต่อการใช้งานแล้วก็ปลอดภัยเวลาขับขี่ก็ใช้งานง่ายครับ แค่กดลงไปหนึ่งครั้งตัวนี้ก็ใช้ฟังก์ชันตัวนี้ได้เลย แล้วก็ในแถบถัดมาที่อยู่ข้างล่างตัว piano key เนาะตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มในเรื่องของการใช้ไล่ฝ้าหน้าหลังอากาศหมุนเวียนแล้วก็ปุ่มล็อกรถก็จะมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับของ Peugeot รุ่นนี้ ในส่วนของ volume ตัวนี้เราจะทำมาให้ด้านข้างของคนขับใช้และส่วนใหญ่ก็คือง่ายต่อการปรับเสียงหรือปิดเสียงนะครับ สามารถปรับจากตรงนี้ได้เลย ในส่วนถัดมานะครับ ตัวเนี้ยสามศูนย์แปด ที่ facelift แล้วตัวใหม่นี้นะครับ ก็คือมีในเรื่องของ wireless charge เพิ่มเข้ามา แล้วก็ตัวเนี้ยจะวางชาร์จได้เลย ในส่วนของด้านในก็จะมีตัวเสียบ ยู เอส บี นะครับ อันนี้อาจจะมองไม่เห็นรูปเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะแปะรูปเพิ่มให้ แล้วก็ตัวนี้จะมีที่จุดบุหรี่ตัวนี้ก็สามารถเพิ่ม ช่อง ยู เอส บี ได้ ในส่วนของคอนโซลตรงนี้ก็จะมีการดีไซน์ออกแบบมาให้ค่อนข้างสวยเลย มาเริ่มกันที่ปุ่มแรกตัวนี้จะเป็นในเรื่องของ Advanced Grip Control ตัวนี้จะเป็นการช่วยเรื่องในเรื่องของโหมดขับขี่ ลูกค้าสามารถปรับโหมดขับขี่ได้เลยทั้งหมด สี่ โหมดนะครับ อันนี้ก็จะมี normal แล้วก็ snow mode กับ mud mode sand mode แล้วก็มี off นะครับ off เนี่ยอาจจะไม่แนะนำเท่าไหร่เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น ปุ่มที่ช่วยในเรื่องของลงทางลาดชัน เขาจะควบคุมความเร็วให้ แต่ว่าอันนี้ต้องใช้ในที่ที่มีทางชันจริงๆนะครับ ชันถึง สี่สิบห้า องศาขึ้นไป ตัวนี้ก็จะใช้ฟังก์ชันตัวนี้ได้ ปุ่ม Push Start จะไม่ได้อยู่ข้างขวา แต่ของ Peugeot จะมาอยู่ที่ตรงนี้แทนนะครับ ตรงด้านคอนโซลตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์เนี่ยจะมีการออกแบบดีไซน์มาให้เหมือนกับขาสิงโตเลย เป็นเกียร์ไฟฟ้า หก สปีดนะครับ วิธีการใช้งานก็จะเป็นง่ายๆครับ แค่งัดเข้าหาตัวอย่างนี้ งัดไปข้างหน้านะครับ จะไปเกียร์ไหนก็งัดได้เลย หรือจะ P ก็สามารถกด P park ได้เลยนะครับ ในส่วนของเบรกมือตัวนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้า ตัวนี้จะใช้โดยการงัดขึ้นงัดลงเหมือนกัน ส่วนปุ่มถัดมาด้านหลังตัวนี้เป็นปุ่มปรับโหมดสปอร์ตนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสามารถเพิ่มความเร็วให้ตัวรถก็คือเพิ่มรอบนะครับ รอบจะมาเร็วกว่าปกติ แล้วก็จะทำให้รถเนี่ยแรงขึ้นนิดนึงนะครับตัวนี้ ในส่วนของช่องนี้เขาจะทำมาให้เก็บของเล็กๆน้อยๆเนาะ ตัวนี้อาจจะเก็บในส่วนของกุญแจหรืออะไรเงี้ยอาจจะมาวางตรงนี้ได้ ในส่วนของที่วางแก้วน้ำตรงนี้ก็จะวางได้สองแก้วเลย ตรงนี้ก็ดีไซน์มาให้ใช้ง่ายมากๆครับอยู่ข้างคนขับ ส่วนที่เก็บของเนี่ยเราจะมาเน้นว่าให้ลูกค้าเนี่ยเก็บของแบบตรงนี้เลยแบบจุๆไปเลย ต้องบอกว่าตัวเนี้ยลึกมากๆ เดี๋ยวผมจะลองเอามือของผมเนี่ยลงไปให้ดูนะครับ สามารถลงได้ทั้งแขนเลยนะครับ แล้วด้านในเนี้ยก็สามารถเก็บอุณหภูมิได้ระดับหนึ่ง ต้องบอกว่าตัวเนี้ยเขาจะเน้นให้ คนขับหรือการใช้งานเวลาหยิบของเนี่ยมันจะหยิบง่ายๆครับ เขาเลยมาให้ใช้ตรงนี้แทน ของกระจกมองหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัดแสงอัตโนมัติมาให้เลย ตัวนี้ก็สามารถปรับมือได้เลย ในส่วนของเปิดการเปิดปิดซันรูฟนะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดม่านกับปิดม่านอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีในเรื่องของปุ่มเปิดซันรูฟกันหนึ่งครับ จะเป็นสอง step ก็สามารถเปิดจากตรงนี้ได้เลย ในส่วนของด้านบนของด้านข้างคนขับตัวนี้จะไม่ได้เป็นมือจับ เพราะว่าตัวนี้เราจะทำเป็นกล่องใส่แว่นมาให้คนขับนะครับว่าได้ใช้งานในกรณีที่ลูกค้าสำหรับคนที่อาจจะใช้งานแว่นหรือใส่แว่นกันแดดนะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้เป็นการเก็บได้เลย การดีไซน์ออกแบบห้องโดยสารของ Peugeot นะครับทำมาเป็นแบบ iCockpit ห้องโดยสารแบบพิเศษ ต้องบอกว่าจำลองมาจากห้องคนขับของนักบินเลยนะครับ ในตัวของหน้าจอ
ลืมเลย
display ตรงด้านคนขับนะครับ ตัวนี้มาที่ขนาด สิบสอง นิ้ว ตัวนี้ก็จุใจเลย เป็นขนาดดิจิตอล full digital เลย ตัวนี้ก็สามารถเลือกปรับโหมดได้ทั้งหมดประมาณ หก โหมดเนาะ ตัวนี้รูปแบบการใช้งานเนี่ยก็จะสามารถปรับตามความต้องการของลูกค้าได้เลย navigation หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวอาจจะไม่ได้ลง detail ลึกเนาะ ตัวนี้อาจจะเป็นทำคลิปแยกว่า ฟังก์ชันต่างๆ คลิปหนึ่งให้ลูกค้า ตัวนี้เราจะรีวิวกันแบบ real ๆครับว่าตัวนี้มันสามารถใช้งานยังไงได้บ้าง เดี๋ยวเราจะมีคลิปแยกออกมา ในส่วนของต่อมาตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดขายของ Peugeot เลยก็ว่าได้นะครับว่าพวงมาลัยของ Peugeot เนี่ยครับทุกรุ่นเราจะทำเป็นแบบว่าหัวตัดท้ายตัดนะครับ ตัวนี้จะเห็นได้ว่าเหมือนพวงมาลัยของรถแข่งเลย เขาจะทำมาให้มันกระชับนะครับ แล้วก็ คุมง่าย ตัวนี้ดีไซน์ของเขามันมีเป้าหมายอยู่ครับ เป้าหมายคือตัวนี้ไม่ติดขาเวลาใช้งานเวลาหมุนอะไรเงี้ยครับ ก็จะง่ายเข้ามือได้ง่ายเลย ในส่วนของด้านหลังจะมี paddle shift มาให้ด้วย ตัว cruise control เนี่ยเขาจะย้ายมาอยู่ตรงด้านหลังพวงมาลัยตรงนี้ ก็ง่ายต่อการใช้งานเหมือนกัน ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านซ้ายที่ปัดน้ำฝนก็จะอยู่ด้านขวาตามเดิม แบบฉบับของรถยุโรปนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องโดยสารด้านหน้าเนาะเดี๋ยวเราจะไปรีวิวด้านหลังเพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะมีพื้นที่ในการนั่งเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยจะสังเกตเห็นได้ว่าผมเนี่ยจะเหลือ legroom กับ headroom เนี่ยค่อนข้างเยอะสำหรับคนที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าก็น่าจะนั่งได้เนาะเพราะว่าตัวผมเนี่ยสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนาะตัวนี้ก็ยังเหลือพื้นที่ในการนั่งแบบสบายๆเลย ในส่วนของเบาะด้านหลังเนี่ย หรือเบาะทั้งคันเขาจะมีการบุหนังมาครับตัวหนังเนี่ยจะเป็นหนังแท้เป็นหนังวัวคอเดียซึ่งตัวเนี้ยทำหน้าที่ระบายความร้อนได้เร็วนะครับจะไม่อมความร้อนคายความร้อนได้เร็วมากในส่วนของด้านหลังตรงนี้จะมีที่พักแขนหลังมาด้วยตัวนี้ก็จะสามารถวางได้สบายๆแถมมาด้วยที่วางแก้วน้ำนะครับได้สองแก้วเลยด้านหลัง แล้วก็ในส่วนของด้านหลังเนี่ยจะมีพอร์ต ยู เอส บี มาให้อยู่ด้านหลังที่สามารถเสียบชาร์จได้อยู่ตรง นี้นะครับแล้วก็จะมีแอร์หลังมาให้ด้วยแอร์เนี่ยก็จะเป็นแยกสองฝั่ง มั่นใจได้ว่าตัวนี้ไม่ร้อนแน่นอนครับเพราะมีแอร์หลังมาให้ ในส่วนของการขนสัมภาระที่มีขนาดสูงหรือใหญ่มากๆนะครับเราสามารถพับเบาะเป็นแบบหกสิบหรือสี่สิบได้สำหรับรุ่น Peugeot สามศูนย์แปดเนี่ยพับไปก็จะแฟลตเรียบไปเลยนะครับสามารถพับได้จากตรงด้านหลังตรงนี้ก็ได้หรือจะตรงเบาะด้านข้างตรงนี้สองสองฝั่งได้เลยนะครับในส่วนของ Peugeot รุ่นนี้เรามียางอะไหล่มาให้ด้วยนะครับชุดยางอะไหล่เนี่ยจะซ่อนอยู่ด้านในรถนะครับในรุ่น Peugeot สามศูนย์แปดตัวนี้จะมาพร้อมชุดเครื่องมือพวกแม่แรงต่างๆนะครับที่เปลี่ยนยางอะไหล่ก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดลูกค้าสามารถใช้งานจริงได้เลยเพราะว่ายางอะไหล่เนี่ยจำเป็นมากๆนะครับในการใช้งานเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้เลยง่ายต่อการใช้งานนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Peugeot รุ่นสามศูนย์แปดสำหรับลูกค้าท่านใดที่ดูคลิปจบแล้วอยากทราบข้อมูลตัวรถเพิ่มเติมตรงไหนนะครับสามารถทักที่ลิงก์ด้านล่างที่ผมจะทิ้งไว้ได้เลยนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้เลยว่าอยากให้ทำอะไรอีกในคลิปถัดๆไปนะครับวันนี้ข้อมูลตรงไหนที่ไม่ครบถ้วนหรือผิดพลาดประการใดเนี่ยต้องขออภัยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพจผมแล้วก็ช่อง channel ผมไว้ได้เลยนะครับในอนาคตเนี่ยก็จะมีการทำคลิปใหม่ๆออกมาให้รับชมเรื่อยๆนะครับในส่วนของวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกับ Jack Today ได้ใหม่ใน อี พี หน้าหรือ Channel นี้นะครับกดติดตามไว้ได้เลยแล้วกด Subscribe ไว้นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ